เด้ง plant แบบสุ่ม เด้งตัวนี้ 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 โอเค <laughs> ทำไมถึงดวงดีขนาดนี้นะ เขายอมแพ้ไปเลยนะ อรุณสวัสดิ์นะครับทุกคน มาวันนี้เราจะเล่น deck นี้เหมือนเดิมนะ ใน rank mode เหมือนเดิม เราจะพยายามเล่น deck เห็ดให้มัน combo ให้ได้นะ เราไม่ยอมนะวันนั้นที่เราแพ้ไปราบคาบเลยนะ วันนี้เราจะตั้งสติ ตั้งใจเล่นค่อยๆเล่นนะ โอเค เห็ดพระเอกของเรามาขึ้นมือละ พื้นก็ขึ้นมือนะ โอ้ รอบนี้การ์ดดีอยู่ แต่ว่าเรามาเจอกับอะไร เรามาเจอกับเด็กขี่ยานนะ เด็กขี่ยานเป็นตัวที่น่ารำคาญมากเลยนะ ซอมบี้ฮีโร่ตัวนี้น่ารำคาญมากนะ เป็นซอมบี้ที่โหดที่สุดในเกมแล้วมั้งเนี่ยนะ เขามีการ์ด trig เยอะ การ์ดเปลี่ยนพื้นเขาก็เยอะนะ เราประมาทเขาไม่ได้เลยอะ่ะ เขามีการ์ดปูพื้นอะ่ะ เราอาจจะต้องรอ turn ต่อๆไปหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกัน เราอาจจะเดินเกมท้ายๆเกมนะ เพราะว่าไอตัวเนี้ยมันมีการ์ดเปลี่ยนพื้นเราได้ มันโหด มันโหด เลเวลยี่สิบสองละ ก็น่าจะโหดอยู่ อ่ะ โอเค เล่นของโหดเลยเหรอ เอาเล่นบินไปขวางมันก่อนนะ ไม่ให้มันโจมตีเข้า โอเค แล้วก็เอาบินอันนี้ซ้อนไว้ข้างหลัง เขาอาจจะมีการ์ดปูพื้นก็ได้นะ การ์ดปูพื้นยิงทะลุอ่ะ เราคิดว่าอาจจะมี เขาเก็บสมองไว้หนึ่งสมองนะ อาจจะใช้ก็ได้นะ การ์ดปูพื้นในมือเขา ไม่ใช้ โอเค เดี๋ยว turn นี้เราใช้ Berry Blast ไหม จัดการมาเลยนะ มันเป็นตัวที่น่ารำคาญนะ ตัวนี้ถ้าเกิดว่าโจมตีเข้าฮีโร่เราได้เนี่ย มันจะจั่วการ์ด เนี่ย มาเล่นใบที่สองแล้วอะ่ะ เกมนี้ก็น่าจะแพ้นะ ไม่น่ารอดทุกคน ตอนทำคลิปทีไรคือตลอดนะ เป็นแบบนี้ตลอด อ่ะ อ่ะ เล่นซ้อนไว้ ไม่รู้ว่าเลนสุดท้ายเขาเล่นอะไร Trick or Treater โอเค จะเล่นการ์ด trig ไหม อ่ะ ทำให้เป็น deadly แล้วก็จั่วการ์ด อ่ะ เล่นการ์ด trig นะ เรา damage กับเลือดขึ้นนะ P ตัวนี้ Black Eye P อ่ะ เขาก็บวก damage กับเลือดตัวเองด้วย อ่ะ เราก็ damage กับเลือดขึ้น เดี๋ยว turn หน้าเราใช้ Berry Blast จัดการอีประตูนี่นะ Doctor Space Time อ่ะ ใช้ Berry Blast ทำลายไปเลยนะ แล้วก็ อ่ะ ลองปูพื้นดูซิ ว่ามันจะเปลี่ยนพื้นเราไหม กดดันให้มันเปลี่ยนพื้นไปก่อนนะ เราลองเชิงเขาก่อน เพราะว่าเรามีการ์ดปูพื้นสองใบไง อ่ะ เขาใช้การ์ด trick ทำลายแล้วละ ทำลาย plant ที่มี damage สี่ขึ้นไป โอเค อ่ะ อีตัวนี้ได้จั่วการ์ดนะ เอาไม่ปูพื้นทับเราเหรอ อ๋อ เน้นโจมตี เน้นเพิ่มเลือดนะทุกคน เขาเป็นสายแบบเพิ่มเลือด เน้นโจมตีเหรอ เลือดเขายังเหลือ ยี่สิบ เท่าเดิมเลยนะ เรายังโจมตีเขาไม่ได้นะ น่ากลัว อ่ะ เล่น combo ไปเลยนะตัวนี้ เห็ดตัวนี้อย่างที่ว่านะ ถ้าเล่นในการปูพื้นเนี่ย พื้นนี้นะ ถ้าเราโจมตีเข้าฮีโร่เขามันจะจั่วการ์ดหนึ่งใบ อ่ะ ถ้าเราเล่น plant ใหม่ปุ๊บ มันจะโจมตีเข้าฮีโร่นะ แล้วพื้นนี้จะทำให้เราจั่วการ์ด เราเล่น bean ไว้ตรงนี้แล้วกัน อ่ะ โจมตีอีกหนึ่ง ยังไง ต้องเล่นนะ ต้องเล่น เล่น bean ขอการ์ดเห็ด cost ต่ำๆได้ไหม เราจะได้โจมตีได้นะ โอ้โห อ่ะ โดนอีก อ่ะ โอเค สวยแล้วทุกคน เราเพิ่มเลือดเพิ่ม damage ไปก่อนไหม อ่ะ เพิ่มเลือดเพิ่ม damage นะ ทุกตัวเลย แล้วก็ทำสอง damage กับอีตัวนี้ละกัน ตัวนี้เนาะ เออ ตัวนี้ ให้มันตายไปนะ turn นี้ ถ้ามัน ถ้ามันไม่เพิ่ม damage เพิ่มเลือดนะ มันก็จะโดนอีกสอง damage แต่มันน่าจะได้การ์ด trick เราก็เอามาใช้กับอีตัวนี้นะ เพื่อไม่ให้มันตาย เอาได้การ์ดอะไร ย้าย plant และโจม ย้ายซอมบี้และโจมตีทันทีนะ โอ้โห เรา โอ้ โดนห้า damage โอเค น่ากลัวจังเลยอ่ะ เราต้องทำลายมันแล้วนะเนี่ย อีตัวนี้มันจั่วการ์ด trick ให้มันเรื่อยๆนะ แล้วมันจะเพิ่ม damage เรื่อยๆอ่ะ น่ารำคาญ เป็นตัวที่น่ารำคาญมากนะ มารีนบีนเราทำอะไรได้ damage กับเลือดบวกหนึ่งตามจำนวน amphibious ถ้างั้นเราไปต้องไปเล่นเลนอื่นเหรอ โอเค เอามาขวางไว้ข้างหน้ามันแล้วกัน อ่ะ โอเค โจมตีหนึ่ง โห แล้วเราได้แต่การ์ดบีนอะ cost สูงๆทั้งนั้นเลยนะ เอามาขวางไว้ก่อน เราไม่ได้การ์ดเห็ด cost ต่ำๆเลยอ่ะ เราจะได้เน้นโจมตีนะทุกคน เนี่ย มีแต่การ์ดบีนนะ ไม่เป็นไร บีนี้เราจะโจมตีเข้าอยู่ อ่า ติดบล็อก เรามีสิทธิ์แพ้อยู่นะ เรามีสิทธิ์แพ้ โอ้โห ใช้พื้น strike through ด้วย เปลี่ยนพื้นเราแล้วนะ อือฮึ เล่นบีนอีกไหม สวยแล้วทุกคน เอายังไงดีเนี่ย งั้นภาวนาให้ตรงนี้มันติดบล็อกแล้วกันนะ <coughs> เอาเขาไม่ตายนี่ โอ้โห คำนวณผิดอีกแล้ว ตอนแรกคิดว่าจะใช้กล้วยด้วยนะ แต่เออทันตะวันเราหมดก่อน แพ้แล้วนะทุกคน น่าจะแพ้ไม่รอดอะ <coughs> นอกจากว่าเราจะได้การ์ด trick สร้างเห็ดขึ้นมานะ หรือไม่ก็ขอติดบล็อกก่อน โอเค สร้างเห็ดเถอะ ได้สร้างเห็ด โอเค <laughs> เกือบไม่รอด เกือบไม่รอด อ่ะ อีตัวนี้ตายสักทีนะ รำคาญ แต่ turn หน้าขอให้เขาอย่ามีการ์ดโจมตีทันทีนะ เดี๋ยวเราก็ชนะละ ถ้าเกิดว่าเขาไม่มีการ์ดโจมตีทันที ได้การ์ดพื้นมาอีก เราต้องเปลี่ยนการ์ดปูพื้นเขาก่อนนะ โอ้โห ฉลาม ยังไง หีบสมบัติ โอเค เปลี่ยนการ์ดปูพื้นเขาไปก่อนนะ แล้วก็ลงบีนตัวนี้ เราจะรอดไหมเนี่ยทุกคน เราไม่มีการ์ดบีนขึ้นมือเลยอะ การเลน ตรงนี้นะ ได้เบอร์รี่อะไร เบอร์รี่ทำสอง damage แต่เราไม่มี plant เราไม่มี plant ขึ้นมือ โอ้ my god มันจบแล้ว ถ้าเขามีการ์ดเปลี่ยนพื้นเราได้นะ หรือว่าเขามีการ์ดแบบ strike two มีการ์ดโจมตีทันทีอะเราแพ้นะ ไม่รู้ว่าหนึ่งสมองเขาอะเหลืออะไรนะ เขาใช้การ์ด strike two ไปแล้วนี่ อ่ะ จั่วการ์ดสองใบ โอเค เราจะติดบล็อกไหม ขอให้อย่าติด อย่าติด อย่าติด เรียบร้อย มันต้องอย่างนี้ ชนะสักทีนะ กว่าจะชนะนี่แบบหืดขึ้นคอ ตาแรกของเรา จะได้เลื่อน rank ไหม โอเค ยังไม่เลื่อนนะ ยังขาดอยู่ มาตาที่สอง ขอ combo สวยๆได้ไหม ขอ combo แบบแบบเมื่อกี้ก็ได้นะ ก็ได้นะทุกคน ได้อยู่ เจอกับ Brain Freeze นะ Brain Freeze เขามี skill แช่แข็ง โอเค การ์ดพื้นมา การ์ดเห็ดมา สวยอยู่นะรอบนี้ ดูซิว่า Brain Freeze เขาจะเล่นอะไรนะ ยังไม่เล่นเราก็ยังไม่เล่นนะ turn แรก เบนฟิตเลเวลเก้า คิดนาน ไหม ดีนะที่เขาไม่คิดนาน โอเค amphibious ในน้ำนะ เราทำลายไปเลยนะ มันสาม damage อะเราไม่อยากโดน damage นะ ให้มันโจมตีเข้าหน้าเราไม่ได้นะ เบนฟรีส อ่าได้ถั่วมานะ หรือว่าเราจะทำลายอีตัวนี้ไปก่อน ฮอทดอกอิม โอเค ทำลายไปด้วยนะ แล้วแล้วก็เล่นถั่วด้วย อ่ะ เขามี skill strike two ไง เราเสียเปรียบนะ เพราะว่า turn หน้าเขาจะได้โจมตีอีกสอง damage ถ้าเกิดว่าเราไม่รีบทำลายเขาอะ อ่า Imp อ่า anti-hero โอ้โห สองตัวเลย สองตัวสี่ damage เอาเห็ดไปกัน อ่ะ สร้างเห็ดไว้ตรงนี้นะ หรือว่าเราจะปูพื้นก่อน ปูพื้นแล้วยอมโดนสี่ damage ไหมทุกคน ไม่รู้ว่าเขามีการ์ดเปลี่ยนพื้นไหมอ่ะ หรือว่าสร้างเห็ดไปก่อน เอาเน้นป้องกันก่อนละกันนะ เดี๋ยว turn หน้าค่อยปูพื้นละกัน อ่ะแล้วก็เอาตัวนี้มากัน เขาจะมีการ์ดย้ายเลนไหม อาจจะมีการ์ดย้ายเลนนะ เบนฟรีส Freeze all plant on the ground โอเค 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 Freeze ก็ freeze นะ ไม่สนใจอยู่แล้ว อยาก freeze ก็ freeze เขาอยากรักษา imp ตัวนี้ไว้หรือเปล่านะ <laughs> เราคิดว่า ได้เวลาปูพื้น โอ้โห แวมไพร์ เราเด้งแวมไพร์ตัวนี้กลับไปก่อนดีไหม เด้งกลับไปก่อนแล้วกันนะ <laughs> กลัว แวมไพร์มันน่ากลัวนะ โอเค โดนสอง damage ไม่เป็นไรนะ เขาจะติดบล็อกไหม ไม่ติด ไปติดกับทัวร์ เราจำไม่ได้ว่าการ์ด superpower ของเบนฟรีสคืออะไรอะ โอเค turn หกแล้ว อ่า การ์ดปูพื้นมาอีก โห แวมไพร์ จะเอาให้ได้เลยใช่ไหม แวมไพร์ตัวนี้โหดมากนะ ทุกครั้งที่มันทำลาย plant ได้เนี่ย damage กับเลือดมันจะบวก แล้วเราไม่มีการ์ดทำลายแวมไพร์ด้วยนะทุกคน ตัวนี้มันใส่ team up ไม่ได้อะ ขอปูพื้นไปก่อน ปูพื้นสองเลนเลย อ่ะ <laughs> การปูพื้นขึ้นมือมาเยอะก็ปูไปเลยนะ โอ้โห เพิ่มเลือด มันโหดว่ะ มันโหด เราจะโดนเก้า damage เลยนะ turn เนี้ย โหดมากนะ อ๋อ เจ็บ โดนเจ็ด damage ทีเดียวนะ มันก็เจ็บนะทุกคน สวยแล้ว เลือดเขาเหลือแปดเลือดเราเหลือเก้า เบอร์รี่ อืมกันในเลนน้ำ เดี๋ยวเราเล่นตัวนี้ไปก่อน แล้วก็เล่น อ่าฮะ เบอร์รี่เหรอ แล้วก็เล่นตัวนี้ อือฮึ จั่วการ์ด โอเค ได้เห็ดมาสองตัวนะทุกคน โจมตีอีกสอง damage เพราะว่าไอตัวเนี้ยเรามีสองตัว มันโจมตีทีละ damage นะ ตัวที่อยู่บนพื้นก็จะจั่วการ์ดได้ อ่า เรียบร้อย โจมตีอีก โจมตีอีก Magic Beanstalk โอ้ย ทำอะไรไม่ได้แล้วอะสวยแล้วทุกคน ถ้าเกิดว่าตัวเนี้ยมันโจมตีแล้วเราไม่ติดบล็อกเราแพ้เลยนะ ทำอะไรไม่ได้ ทำจัดการตัวในน้ำไปก่อน อ่ะ มันเล่นอะไรไม่ได้อ่ะ การที่เราจั่วมันไม่ มันไม่ใช่ team up นะ เราเล่นซ้อนไม่ได้ มันเต็มหมดแล้วอ่ะ เด้ง plant แบบสุ่ม เด้งตัวนี้ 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 โอเค <laughs> ทำไมถึงดวงดีขนาดนี้นะ เขายอมแพ้ไปเลยนะ เด้งถูกตัวด้วยนะ มีอยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกตัว แล้วไปเด้งตัวที่เราอยากให้เด้งอ่ะ สุดยอด ดวงเรามา วันนี้ชนะสองตาละ ดวงเรามานะ อย่างที่บอกเกมนี้ถ้าเกิดว่า นอกจากฝีมือ นอกจากการ์ดแล้ว ก็ดวงก็มีส่วนด้วยนะ ส่วนหนึ่ง คือดวงอ่ะ มันมีส่วนประมาณหนึ่งเลยแหละ ถ้าเกิดว่าเราดวงดีมันก็มีสิทธิ์ชนะสูงนะ อืม เจอกับอิมอทิเซีย เจ้าแม่ค้างคาว อ่าฮะ อิมอทิเซีย อิมอทิเซีย โอเค การ์ดปูพื้นมานะ โอเค โอเค การ์ดสวย การ์ดสวย อิมมอทิเซียสร้างค้างคาว อ่ะ เล่นถั่วไปก่อนในเลนน้ำนะ เหมือนเดิม เหมือนตาที่แล้วเลย deck ขึ้นมือดีก็เป็นแบบนี้แหละ เราเล่นอะไรที่มันแบบสะดวก สร้าง random ซอมบี้ cost สองสมองหรือต่ำกว่า โอเค เวสลีย์เอ่ออาร์มเวสเลอร์ deck sport แต่อิมมอทิเซียไม่น่าจะเล่น deck sport นะ เราคิดว่า เดี๋ยวเราเก็บไว้ก่อน หรือว่าใช้ Berry Blast ทำลายมันไปเลยดี ทำลายไปเลยนะทุกคน เดี๋ยวมันจะทำลายถั่วเรานะ Magic Beanstalk เราไม่อยากให้มันทำลายถั่วเรา เราอยากเก็บมันไว้ก่อน เดี๋ยวมันจะจั่ว Magic Beanstalk ขึ้น deck ให้เรานะ อ่า ตอนนี้ Magic Beanstalk มีสองใบใน deck ละ อ่า Gravestone เราปูพื้นไปก่อนไหม ปูพื้นไปก่อนนะทุกคน turn นี้ยังไม่เล่นอะไร ทำให้ซอมบี้หนึ่งตัว damage กับเลือดบวกสอง ก็ตัวนั้นแหละ น่าจะให้ น่าจะให้ตัว ตัวนั้นนะ โอเค น่าจะติดบล็อกไหม ขอให้ติดบล็อก โอเค ติดบล็อกนะ เด้งซอมบี้สุ่ม ขอให้เด้งตัวนี้นะ เด้งตัวนี้ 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 โอ้ยไปเด้งผิดตัวอีก หรือว่าเราใช้ดวงไปกับตาที่แล้วแล้วนะ โอเค ถึงคราวที่เราจะต้องใช้ combo แล้วบ้างแล้วนะ ในพื้นนี้นะ หวังว่าเขาจะไม่มีพื้นปูทับนะ ขอให้เขาไม่มีการ์ดพื้นปูทับ มันจะเป็นอะไรที่ combo กันมาก อิมมอทิเซียเขาคิดนานละ Gravestone อีกแล้วนะ น่าจะเป็นตัวเดิม เราคิดว่า น่าจะเป็นอีตัวเพิ่มเลือดเพิ่ม damage อะเดี๋ยวเราเล่นตัวนี้ไปก่อนอะ แล้วก็เล่น Bean ไว้ในเลนตรงนี้ ในน้ำนะ จั่วการ์ด โอเค เล่น Bean ไว้ข้างหน้าอีก จั่วการ์ด Berry Blast โอเค ค้างคาวไหม เอาค้างคาวมาดิ อ่า ทำให้ plant ในกะ อู้ มันทำลายแล้ว มันทำลาย plant เรานะ โอเค เพิ่มเลือดเพิ่ม damage ไป ให้เลนน้ำ เห็นไหม ตัวเดิมนะทุกคน ตอนนี้เลือดมันหกละ สวยละ damage กับเลือดมันเยอะแล้วอะเราไม่มีการ์ดที่มันจัดการได้นะ เลือดเราค่อนข้างวิกฤตแล้วนะ Magic Beanstalk Gravestone อีกแล้ว เอา Magic Beanstalk มาขวางมันก่อนนะ ตัวนี้ถ้าเกิดว่ามีซอมมี plant วางขวาง damage กับเลือดมันจะขึ้นด้วยนะ แล้วเราไม่รู้ว่าใน gravestone มีอะไรอ่ะ เราแช่แข็งไปก่อนดีไหม อ่าเดี๋ยวแช่แข็ง gravestone ด้วยนะ bean ตัวนี้ถ้าเล่นปุ๊บจะแช่แข็ง gravestone ได้ แล้วก็ทำสอง damage ยังไม่ใช้แล้วกัน โอ้โห เพิ่มเลือดเพิ่ม damage อีกแล้ว มันมีกี่ใบเนี่ย มันมีกี่ใบฮะ โอ้โห สาม เปลี่ยนพื้นเราด้วยนะ แต่เขาจะไม่ได้แปลงร่างนะ เพราะว่าเขาจะตายก่อน ติดบล็อก ติดบล็อก เลือดเขาเหลือหก Berry Blast ไหม โอเค ไม่ Berry Blast แวมไพร์ แวมไพร์มีสอง damage ขอทำลายแวมไพร์ก่อนนะ เรากลัวแวมไพร์มากเลย กลัวมันใช้ skill Frenzy นะ แล้วก็เอาเห็ดมาวางขวางตัวเจ็ด damage ก่อน เอามาวางขวางตัวเจ็ด damage ก่อน โอเค โอเค แล้วก็เปลี่ยนพื้นนะ ดูซิว่าเขาจะเล่นอะไรนะ เขาวางแผนอะไรไว้ เราโดนสาม damage ไม่เป็นไรนะ ขอแค่เขาอย่าสร้างซอมบี้มาเพิ่มก็พอ อิมอร์ติเซีย สร้าง bonus attack ติดบล็อกไหม โอเค ติดบล็อกนะทุกคน สร้างเห็ด เอายังไงดีอ่ะ จะสร้างดีไหม หนึ่ง สอง สาม โอเค เอาเห็ดมาไว้เลนแรกแล้วกันนะ ไม่สนละ โดนก็โดน อ่ะ ยังไงต่อ เราโดนสาม damage นะ แต่ว่าเขาอ่ะ โอเค เราชนะละ ชนะแล้ว ชนะสามตาติดต่อกันไม่น่าเชื่อนะทุกคน และแล้วภารกิจของเราก็ complete แล้วนะ คือการเล่น เล่น deck combo ให้ชนะสักทีหลังจากที่คลิปที่แล้วเราแพ้ไปรวดเลยนะ ก็ประมาณนี้นะทุกคน deck เห็ดถ้าเกิดว่ามัน combo กันดีแล้วก็เป็นแบบนี้แหละ ชนะง่ายๆนะ ชนะแบบ อ่า ตั้งแต่ต้นเกม ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมครับ ราตรีสวัสดิ์ครับ